สวัสดีครับพ่อแม่ไอ้น้องนะครับตามติดอีกแล้วนะครับกับชีวิตคนเลี้ยงควายนะครับเนาะในช่องบุญนำหมูป่ามอสิบเอ็ดนะครับเด้อครับเมื่อนี้นะครับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งควายนะครับบรรยากาศเลี้ยงควายยามมื้อแลงนะครับบ้านนอกบ้านนาทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเด้อเลี้ยงแบบบ้านๆพี่น้องเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ กึ่งยืนโลงนะครับเนาะเพราะว่ายามมื้อเช้าเฮาเอาไว้ในคอกนะครับเนาะ ยามมื้อเช้าเอาไว้ในคอกนะครับเอาอย่างให้กินนะครับผมมันจะมาแรงปล่อยออกมานะครับปล่อยออกมาเพื่อที่จะให้เพิ่นได้เดินนะครับเนาะ เพิ่นได้เดินนะครับผมเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งนะ เดิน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 เล่นเดินยังไปนะครับหาอยากหากินยามมื้อแลงนะครับแต่ว่าเมื่อนี้นะครับบรรยากาศฝนตก นะครับเนาะฝนฝนเพิ่งเศร้าพี่น้องเอ้ยจืดแฉะ เลยตุ่มเปะเลยครับบรรยากาศจังซี่ก็โอ้ย ลำบากมากสำหรับคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเนาะ ครับอาจจะมืดแน่ได้พี่น้องจะค่ำแล้วครับผมคลายยามมื้อแลงนะครับ ค่ำมากเลยนะครับ ครับในกระป้อยกินเขาโคกเขาป่าเขาดงนะครับบรรยากาศนี้คิดฮอดตั้งแต่สมัยพื้น ตั้งแต่สามสิบ ยี่สิบสามสิบปีขึ้นหลังเลยแล้วพี่น้อง สมัยตะกี้ขี่ควายไปไฮไปหน้าพี่น้องเอ้ย สมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับที่จะเห็นเด็กน้อยนะครับขี่งัวขี่ควายไปไฮไปหน้า เอางัวไปเอางัวเอาควายไปไฮไปหน้านะครับแต่ก่อนนี่ขี่ควายไป นะครับอ้ายกับน้องสามารถเอางัวเอาควายฝูงบักใหญ่ไปไปหน้าได้พี่น้องเอ้ยสมัยก่อนเนาะ ขี่ผู้หนึ่งขี่ออกหน้าผู้หนึ่งขี่นำก้น ไล่ไปพี่น้อง สมัยนี้หาบรรยากาศแบบนั้นไม่มีอีกแล้วนะครับหรือว่าทางไหนมียังยังมียังหลงเหลืออยู่บ่นะครับ มีหลงเหลืออยู่บ่นะครับเนาะ หากทางใดมีก็ส่งเสียงในเด้อพี่น้องเด้ออยากเห็นกันเนาะครับเนาะบรรยากาศเก่าๆนะครับ ตามยุคตามสมัย เพิ่นเข้าป่าแล้วครับผมเอาเอาทะลุไปพี่เลยนะครับเนาะ ขออนุญาตนะครับเด้อเบนกล้องสีไวๆในจักหน่อย ไป โอ้เพิ่นออกพี่แล้วพี่น้อง ครับผมอันนี้เข้าป่าป่านี่ก็มีป่าแต่ก่อนมีเห็ดเด้ครับผมแต่ก่อนมีเห็ดนะครับซุมื้อนี้บ่ค่อยมีแล้วล่ะ ตอนนี้ไม่มีเห็ดแล้วนะครับเบิดช่วงเห็ดแล้วหน้าเห็ดแล้ว นี่แหละครับเพิ่นก็ไปของเพิ่นจังซี่ล่ะ ย่างเข้าป่าเข้าดงไปพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลง ครับบัดได้บรรยากาศพี่น้อง ได้บรรยากาศเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับควายตัวนี้ก็ เฒ่าแน่ละพี่น้องเอ้ย ส่วนในท้องนะครับก็มีลูกแล้วนะครับทับไว้ประมาณตอนนี้อายุห้าเดือนแล้วนะครับท้องเพิ่นห้าเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับ ท้องห้าเดือนแล้วนะครับว่าใส่ใส่ไอ้เจ้า บิ๊กเบิร์ดนะครับบิ๊กเบิร์ดไว้นะครับเนาะ กับบ่ฮู้ว่าสิออกมาเป็นจังไดเป็นหน้าตาจังไดนะครับรอลุ้นกัน เช่นเคยนะครับ ครับสำหรับเพิ่นนี่นะครับ สำหรับเพิ่นนี่นะครับเนาะก็ เป็นควายบ้านๆนะครับเป็นควายบ้านๆนะครับผม ควายคอกทับครับผมตัวนี้เอาบ่ทัน ควายคอกทับนะครับ บ่สามารถ เลย เพราะว่าช่วงปล่อยออกหากินกันจังซี่ละ ส่วนตัวขาวเผือกนะครับตัวเผือกลูกเผือกนั้นนะครับเนาะตอนนี้ลูกเพิ่นเป็นของ เป็นของอะไรเอ่ยอ๋อลูกเพิ่นเป็นของมังกรขาวนะครับส่วนแม่เพิ่นในท้องนั้นเป็น เป็นเพิ่มทรัพย์นะครับเนาะ ครับก็บ่รู้ว่าเป็นจังไดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเด้อบ่มีสาระหยังเนาะครับเนาะมาเล่นมา มาเล่น ยามมาแลงนะครับเนาะมาแวะมาชมยามมาแลงเบิ่งงัวเบิ่งควายนำกันนะครับมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำกัน พาพี่น้องมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเบิ่งบรรยากาศกินบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้เอาบรรยากาศชิลๆนะครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนานะครับเนาะครับผู้ใดเคยเลี้ยงควายเลี้ยงควายบ่เนาะไทยกรุงเทพกรุงไทย กินฮอดบ้านฮอดซองบ่หรือว่าหมัน ร่ำรวยเบิดแล้ว นะครับอันนี้ก็บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาแหละครับผมเงินทองของขาวก็บ่ค่อยมีดอก พอได้กินหาสืบมือสืบเบ้นเอาซ้ำนี่ละบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮามันก็ซ้ำนี่ละ เจ้ายังมากมายเนาะครับเนาะ จากดื้อเนี่ยนะครับมื้อนี้จากดื้อเนี่ยเพิ่นถือฝน กำลังหิวเลยกำลังกิน ครับผมมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเด้อขออนุญาตรบกวนพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะครับจะเอาคลิปหน้าจะเอาสาระดีๆจะอื่นๆมาฝากอีกเนาะครับเนาะในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาบรรยากาศบ้านนอกบ้านนานี่แหละมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องสวัสดีพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ